สวัสดีครับ FC ตอนนี้ก็กำลัง ลงลำโพงนะครับ ตั้งร้าน วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตมินิจิ๊บจิ๊บนะครับ วันสงกรานต์วันที่ 12 เมษายนนะครับ 2566 นะครับ อันนี้ต้องใช้ รถเครนนะครับ เครนติดตั้ง อันนี้เทอร์โบนะครับ 21 นิ้ว เดี๋ยวลองกับเครื่องปั่นนะครับพอดีเพิ่งซื้อมาใหม่เย็นนี้ นะครับ เดี๋ยวค่อยชม อะไรก็ได้
ยังมันยังแก่นรอต่อสายแน่ นางไอ ของอาย ขอบพระคุณรางวัลใจครับ ขอบพระคุณครับ นางไอของอายครับ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบอกให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจัก
จากปากเธอที่รักคำเดียวมารอ ลำอีกคงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอลูกกัน ทั้งเดินทางนี้ผมนำอยากยิงทางชีวิตอายคนที่สูงปัดตไล่ไม่คงไม่